สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะไปที่ร้อยเอ็ดค่ะ จะไปที่วัด เอ่อ วัดอะไรนะ baby วัด เอ่อ เจดีย์หินทราย
อืม
วัดป่ากุงที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ จะเป็นเอ็นอ่านมาเกี่ยวกับ เอ่อ เหมือนบุโรพุทโธที่จังหวัดอินโดนีเซีย เป็นที่
อืม
เออไม่ใช่จังหวัดที่ประเทศอินโดนีเซีย เขาคล้ายๆสร้างมาคล้ายกัน เราไปดูกันนะคะ
อืม
ว่า เอ่อ จะเป็นยังไงเรา we still not go to Indonesia ยังไม่เคยไปประเทศอินโดนีเซียค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เอ่อ เห็นแต่หลายๆคนที่เขาโพสต์กันสวยอยู่ค่ะ พอไปที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะไปทานอาหารอินเดียที่อาทิตย์ที่แล้วเราสัญญาว่าเราจะไปดูกันค่ะที่เอ่อกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ด เขาบอกว่าที่ร้อยเอ็ดยิ่งอร่อยเราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวนี้วันนี้ หกสิบ กิโลแรก เราจะเดินทางด้วยไฟฟ้า ใช่ไหมคะ
มี
ชาร์จไว้เท่าไหร่แล้ว baby วันนี้เราจะเริ่มต้นเดินทางด้วยรถ เอ็ม จี
อืม
Plug in Hybrid เราจะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
มี almost ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
almost หกสิบเจ็ดกิโลหกสิบหก
ทางเอ็ม จี บอกว่าได้ หกสิบเจ็ด กิโล เราจะทดลองกันนะคะ ว่าจริงหรือไม่เนาะ
No, not that we today we go in hybrid mode, not uh, E V mode, okay?
เหรอ
Mm.
Hybrid it mean อะไร baby
Hybrid use both
โอ้ เราจะ คือเราไม่สามารถ
system.
only เอ่ออย่างเดียวได้กับ power เราต้อง plug in hybrid ก็
System will use automatically,
yes
which is good, you know, how to use and all to get better mileage. ร้อยเก้าสิบหกกิโล Okay?
ค่ะ let's go กันเลยค่ะยังไง What say baby?
Speed at ninety-one.
โอเค
Sound check how much it makes noise, you know?
โอเค โอ้ เสียงใช่ไหม
เสียง
เสียงดังเท่าไหร่ ข้างในใช่ไหม เหมือนในตัวรถว่าเสียง
อืม ใช่ at เก้าสิบเอ็ดกิโลไหม
อืม speed เก้าสิบ
Speed
ninety
อืม
เสียงดังแค่ประมาณไม่เกินแปดสิบ
seventy-five average.
Yes, it's okay นะ quiet
fifty-seven minimum max
อืม
average maximum eighty-eight. seventy-five is like okay, mediums,
โอ เค
not very noisy and all, quiet.
อันนี้คือหน้าปัดเอ่อรถนะคะ เราเติมเต็มถังเอ่อระยะทางที่เราจะใช้รถ เอ็ม จี คันนี้ได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ
Mm, that with the ไฟฟ้า only oil ไหมได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบ like that
อืม
full tank.
ใช่
Now we put like สามสิบห้าลิตรไหม
อืม
Almost หมดแล้ว Full tank เอ่อสามร้อยเอ่อสามสิบเจ็ด
เต็มถัง สามร้อยสามสิบเจ็ด
ลิตร ไม่ไม่สามสามสิบเจ็ดลิตร
อ๋อสามสิบเจ็ดลิตร
Now we we put ประมาณสามสามสิบห้าลิตร
โอ เค
That means almost full tank ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบกิโล full tank only น้ำมัน
อืมโอเค
โอเค Still เอ่อไฟฟ้ามีประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลได้
อืม ไฟฟ้าใช้ได้อีกห้าสิบเจ็ดกิโล
ห้าสิบห้าสิบกิโลห้าสิบกิโลห้าสิบเอ็ด
โอเค
Good.
เรามาที่วัดป่ากุงเจดีย์หินนะคะ
อืม
เสียงจักจั่นเยอะมาก
ใช่
In early morning,
ใช่
but uh, we come late.
ไม่ late นะ We started seven thirty, okay? Started at six also. Come back, come here by ten.
Maybe I want this photo.
อืมสวยมากเลยอะ
So beautiful.
นี่ไม่เอาเหรอ ร้อนไป อาหารมาแล้ว คุณวิขา take photo ให้ I หน่อยค่ะ
This is called
With puri.
Puri.
Puri อันนี้ this chicken กระได I think chicken กระไดเอ่อ yellow rice. Maybe I want to take the photo.
อืมไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ดูรอบๆค่ะ มีบึงนี่ค่ะ มีโหวตหอโหวตถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็จะมองเห็นรอบๆ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
Up.
เมืองเกินร้อยร้อยเอ็ด
Mm, observatory. This is Roi Et, yeah?
ใช่
Roi Et, very beautiful town.
Yes สว ยอยู่นะ
See, in center town, see, they have very beautiful lake,
อืม
moat. Same like in Chiang Mai, they have small moat. Here they have very big moat. ใช่ไหม ร้อยเอ็ดดีมากเลยอะ
วันนี้ได้ทานอาหารอร่อย แล้วก็เที่ยวเมืองร้อยเอ็ด แต่ยังไม่ทั่วเนาะ baby เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีบางที่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวคราวหน้าค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านค่ะ อันนี้แผนที่
กลับบ้านอีกแล้ว home
ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
Reach by five thirty, it says.
ถึงประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ
Okay, and let's see what percentage still we have but
แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่
Battery มีประมาณห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ and ได้ thirty-nine kilometers. And see, before when take oil, it shows like uh, it showed my how much ห้าร้อยสามสิบกิโลไหม
ใช่
Now show ห้าร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
This is called curse, baby. When go downhill ไหม or when brake, brake, brake ไหม Energy convert energy to mileage. It
อื ม
stores in the battery, right? To, to electric energy and uses that.
yes เอ่อ electric กับ plug plug in hybrid
Heat. Mm, plug-in hybrid works. And it works only in a normal mode, maybe. Mode ไหม Normal. Eco mode, power, sports mode, super sports mode. ไม่ได้ Only normal mode, okay? Start ไหม
สตาร์ทค่ะ เดินทางกันเลยค่ะ
Okay.
เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านสกลนครไปที่ร้อยเอ็ดประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนาะ baby เนาะ
อืม
ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆค่ะ วันนี้ตอนนี้ก็มาตั้งแต่ตอนบ่ายสองเหรอ
ใช่
two o'clock บ่ายสอง
two thirty I think ไหม
ค่ะ มาบ่ายสองตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งถึงบ้านค่ะ
อืมครับ
ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่คะ
น้ำมันเหรอ Total journey ไหม
อืม
สี่ร้อยสิบสามกิโลเมตร
อ๋อเดินทางทริปประมาณสี่ร้อยสิบสามกิโลเหรอ
อืม
อืม
And uh,
ใช้เวลาแปดชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมคะ
roughly we get consumption average fuel ไหม
อืม
uh, หนึ่ง liter fuel, it's seventeen point eight liter,
เอ่อหนึ่งลิตรเราสามารถเดินทางได้ประมาณสิบเจ็ด
sorry, seventeen point eight kilometer.
ก็ก็เกือบเกือบเกือบสิบแปดกิโลสิบแปดกิโลต่อหนึ่ง ลิตร
Very, very good.
กูด ค่ะ
And it says morning we had like uh, one hundred percent battery ไหม
อ่า
หกหกสิบเจ็ด
ตอนเช้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์
กิโล ตอนนี้มี
กี่เปอร์เซ็นต์
สิบสามเปอร์เซ็นต์
เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ประมาณเก้ากิโล
ได้ประมาณอีกเก้ากิโล
And how much it use my battery? It's like a five kilowatt per hundred kilometers,
อืม
roughly. Very good. Oh, very good ไหม
very good ค่ะ very good
seventeen point eight.
วันนี้การเดินทางของ MG สี่ร้อยสิบสาม กิโล
อืม
ใช้เวลา แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ใช่ไหมแปด แปด ชั่วโมงไหมไปกลับไง
อืม ไปกับโอเค And spend there inside and all that, turn there and all.
ใช่ก็คือ เออเราเดินทางไปนู่นด้วยไง ไปวัดที่อยู่ออกนอกเมืองอะ
Mm. ใช่ใช่
I say correct ไหม
อืม
ทริปเนี้ยเอ่อ about แปดชั่วโมงกว่าๆใช่ไหม
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปทริปหน้ากันอีกนะคะ ทริปนี้ความสุขความสำเร็จ Happy good day ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เปิดประตูบ้านกันค่ะ